เขาเดินทางเขาเป็นนักเดินทางครับ ไอ้ตอนนั้นคุณจุกคุณชื่อหมวยอะไรนะหมวยลำเคนปะใช่ผม
ฮะ
อะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่หมวยลำเค็ญครับ
ไม่คุณชื่อหมวยลำเคนผมจำได้ที่คุณเล่าให้ผมฟังอ่ะ
อะไรวะ
ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เออตายแต่เราว่าตาย
<laughs>
ดีๆทั้งนั้น โทษทีครับอาตี๋
อืม
เกือบไปแล้วเดี๋ยวหลบได้
สวัสดีค่ะ
ไอดอลซอ
ว่าไงคะ
พี่ไปไหน
ฮะ
พี่ไปไหน
ใครอ่ะ
โมลี่อ่ะ
เออน่าจะยังไม่ฟื้นนะคะ
ไอจุกไปไหนอ่ะไอจุกไปแล้ว เอ้า มันหลุดไปแล้วเหรอวะ
อาตี๋เปลี่ยนเสื้อไหม
ไม่เป็นไรครับให้เพราะว่าตอนนี้ว่าจนว่าต้องแต่งตัวให้สมฐานะ
เดี๋ยวหมวยโอนค่าเสื้อให้ไหมคะ
ก็บอกว่าจนต่อยว่าแต่งตัวรวยแค่ไหนในกระเป๋าไม่มีก็เท่ากับจน
ก็เดี๋ยวโอนค่าเสื้อให้ไงคะ
มันไม่ ก็รู้ไงครับต่อยว่าแต่งตัวดีแค่ไหน ถ้าเงินในกระเป๋าไม่มีมันก็คือคนจน
คุณก็รวยอยู่ดี
มันก็คือคนจนอยู่ดี เรา
แต่
โอ้ยใคร
หนีความจนไม่พ้นหรอกครับ
คืนนี้อ่า คืนนี้มีลิเวอร์พูลนะคะ
พูดตีนู้นดิ
ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูล
นี่พูดเจออะไร
สเปอร์ค่ะ
น่าเล่นเหลือเกิน
เล่นที่บ้านสเปอร์
น่าแทงเหลือเกิน น่าเปิดให้แทงเหลือเกิน
ทำไมแต่งตัวแบบนี้ล่ะอาตี๋
สภาพ ไม่เหลือตังค์แล้วหน่อยไงไอ้จุกน้อยใจไปไหนมาตาแดง
ไม่ได้ตาแดงพี่
ๆไปไหนมาเด็กโง่
ผมไปดูนู่นนะ
ไอ้จุก วันนี้ลิเวอร์พูลสเปอร์คิดว่าพี่ควรเปิดหรือปะ
มันควรเปิด
วันนี้เหรอ
ใช่
เปิด
ผมว่าผมว่า ผมว่า
เปิด
ผมว่าจริงๆนะพี่เต๋
เปิด ตอบให้เปิดตอบให้
ผมบอกจริงไว้พี่เต๋ว่าไม่ควรเปิด
ทำไมวะ
ร้อยทั้งร้อยไม่ควรเปิดลิเวอร์พูลฟอร์มตกสเปอร์ฟอร์มตกหมด
อ้าวแล้วมาสู้กันเขาก็ต้องเดาแล้วแหละ
ใช่สู้กันสู้กันมันต้องเดาไว้พี่แล้วมันออกได้ทั้งสองทางอย่างเงี้ย เราไม่ควรเปิดเผลอๆเราเจ็บด้วยเผลอๆวันนี้ลิเวอร์พูลเล่นดีทำไง
เหมือนรอบที่แล้วอะเหรอ
แล้วถ้าวันเนี้ยสเปอร์เล่นดีอย่างเงี้ยทำไงอะ
ลิเวอร์พูลต่อครึ่งลูก
อ่านั่นแหละ ราคาเดิมเปรียบ
คนแม่งลองสเปอร์หมดเดินส่งแล้ว
เอ้ยมีสิทธิ์นะพี่มีสิทธิ์นะพี่กล้าเสี่ยงเวลา
ฟันธงสเปอร์เล่นในบ้านหน้าผ่านได้เย็นลื่อ
ได้นะได้นะได้นะถ้าเปิดอะถ้าคนลองสเปอร์เยอะอะได้อยู่นะเผื่อลิเวอร์พูลมัน
ผมแม่งเตะตี 3นู่นอ่ะ
เผื่อลิเวอร์พูลมันฮึดมา เผื่อแบบว่าเอ้ยแม่ง U F U F F A มันก็ตกรอบแล้วอย่างเงี้ยมันก็คงน่าจะลุ้นแต่แชมป์ลีกอะ
โอ้ยต้อง10 แสนครับผม 100 ดาวครับ เจนตึกครับอายุว่าดีครับลำเมืองธนาคารขอบคุณมากครับรวยครับผม
เนี่ยมันอาจจะฮึดก็ได้พี่ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่เล่นได้เล่นได้อยู่นะเปิดได้อยู่
เออ น่าเปิดนะ คุณนะ
บอลถ้วยมันไม่บอลถ้วยมันตกรอบไปแล้วอ่ะลิเวอร์พูลอะ
ว่าแต่ตอนก่อนจะเปิดเราจะเอาตังค์ไหนมาเปิดอ่ะอยากรู้ยังไง
ใช่ครับน้อง
นะ
ใช่ครับน้องเอาตังค์ไหนเปิดครับ พี่ก็บอกไว้ดีอันแค่พันเดียว เขาเรียกว่าไอ้นี่สร้างตัว
เออมันรู้ตั้งตัวเนาะอันแค่พันเดียว
เออพันเดียวพอพันเดียวพอสร้างตัว
โต๊ะเล็กกูไม่รับข้อความเป็นล้านข้อความเลยไงฮะ พันเดียวอ่ะ
<laughs>
แม่งไม่เล่นกันทั้งตำบลเลยมั้ง ตอบจนมือหงิกอ่ะ หมื่นเดียวอ่ะ
เฮ้ยเดียวไงเดียวพอเดียวพอ
ไม่ ไม่อีกฝั่งนะแค่หมื่นเดียวมันทวงพี่แบบเป็นล้านอ่ะ คิดมันเหมือนว่ามันพี่ติดมาเป็นล้านอะมันทวงแล้วทวงอีกอ่ะแบบโอ้โห แม่งเอ้ย เขาบอกว่าลองสเปอร์เสมอชัวร์อย่าลืม
ผมว่ามีคนชนะแต่ไม่รู้ว่าจะออกทางไหน
ไอ้จุกไปบ้านหลังนั้นกันไหมพี่อยากไปนวดวะ
เฉยพาโบ <laughs> เรียบร้อย
เมื่อวานมีโพสต์รูปอ่ะกูนี่อย่างชอบ
<laughs> เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาเงินมาก่อนมาสิงโตมา
โซโซ
ฮาโอฮาโอฮาโอฮาโ
ฮะ
โซโซ
ใช่
แม่เองไปไหนแม่เองอ่ะ
อฮาโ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 อ
ยังไม่มายังไม่มา
เองต้องให้ตังค์แทนแม่เองนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
ขอบคุณพี่ลาพลครับสิบดาวครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุดีครับรุ่งเรืองตลอดครับ
เพราะว่าแม่เอง ให้ค่าวันละ 3,000 บาท
ไม่จริงอ่ะ
ขอบคุณมากครับ
ไม่จริงอะไรถามเขาดิเขาบอกเขาให้วันละ3,000
คุณมากครับผม
บาทถ้าไม่มีกินอ่ะ
คนละครึ่งเหรอ
คน 3,000 บาท
ให้ในฐานะอะไรอะ
ในฐานะคนรักครับ
ให้ในฐานะอะไรคะ
ใช่
ผม
ฐานะคนรักเก่าครับ
ครับผม
ใช่หรือเปล่า
ใช่ครับ
อาจุก
เพราะว่าตอนนี้ว่ามาเคียงคู่ไม่ได้เพราะว่าควงแขนกินชาบู
จุกยังไม่เปลี่ยนรองพื้นอีกเหรอ
เอา
เคยตายไหมครับ
เฮ้ย เขาเลือกรองพื้นถูกหน้ามาแล้วมั้งมันเลือกถูกแล้วทำไมอ่ะ
เพื่อ เออ เออ เออ
บัตร
ทำไม
เอา
ออมดูที่
อ๋อ
ก็เปลี่ยนก็
มันปรับเตนึกว่าบียองเซ่
ไม่ใช่ ฟังก่อนได้ปะ
ทำไมอ๋อทำไมอ๋อ
แล้วไปอ่ะ
ทำไมอ๋อ
<laughs>
ไม่บังอ่ะมีอะไรบ้าง
ไม่ลาเปล่า
ก็จะบอกว่าเปลี่ยนรองพื้นแล้วอาจจะมีสาวเยอะก็ได้
อืม
อ๋อแล้วเอาไปแล้วหนึ่งในนั้นมีคุณได้ปะ
ไม่อยากเปลี่ยนนะครับ อืม
หนึ่งในนั้นมีคุณหนึ่งในนั้นมีคุณปะ
อะไรนะคะ ถ้าคิดว่าสู้มือไหวก็เข้ามา
อืมน่าจะโชคร้าย
อ๋อ
โชคหลายเรื่อง
แม่คุณมีแฟนยังคุณมีแฟนยัง
อะไรนะคะ
มีแฟนยังครับ
ไม่
มีสามตำแหน่งอยากอยู่ตำแหน่งไหน
ไม่คือมีแฟนได้ยังไม่ได้ถามว่าตำแหน่ง
ตำแหน่งอะไรบ้างครับ
มีตำแหน่งผัวตำแหน่งแฟนตำแหน่งกิ๊กค่ะ
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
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 ขอเป็นของโคตรของโคตรผัวได้ไหมครับ
ได้ค่ะผัวเบอร์หนึ่งใช่ไหม
เอาแบบว่าทุกวันจันทร์ถึงศุกร์อย่างเงี้ยมาหาผมคน
โอ้โหไม่เว้น
ได้ค่ะได้
เดียวอ่ะ
เลยเหรอ
ได้ค่ะเสาร์
คือส่ง
ใช่
อาทิตย์ของผัวน้อยเนาะ
กันบ้านเลยนะ
จันทร์ถึงศุกร์แล้วเสาร์อาทิตย์ก็นอนนอนพักเอาอืม
ส่งกันบ้านอ่ะ
เสาร์อาทิตย์ของผัวสองใช่ไหมคะ
ไม่ให้ครับของผมไม่แหละแต่แค่นอนนอกบ้าน
แล้วส่งกันบ้านวะ
พักผ่อน ใช่
ถามจริงเลย
ไม่เอาอ่ะจุ๋มไม่ค่อยทำกันบ้านนะ
อืมรู้ได้ไงไม่ว่าจะวิทย์คณิตอังกฤษไทยจุกส่งหมด
อืม ใช่
ขอเช็คของขอ
คะแนนเต็ม 10
ไหนขอเช็คของหน่อย
ประเทศ
อืม ไอ้จุกโชว์ไปปากกา
เดี๋ยวเองจะเห็นไหมอะฮะ
ปะ
ไหนมาดูของดิ
ปากกาหมึกลื่นไงปากกาลูกลื่นไงที่มาเขียนหนังสือไง
แล้วแค่จะบอกว่าหัวมันไม่แห้งสักทีอะเคยเห็นไหม
หัวบันไดไม่เคยแห้งใช่ไหมหรือหัวข้างล่างมันไม่เคยแห้งคะ
อืม หัว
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 หมายถึงหัวนิ้วโป้
หัว หัวผมเนี่ยหัวผมเนี่ย
สวัสดีครับอาต
ทำไมสระผมแล้วไม่ใช้ไดร์ไงู
ใช่ครับน้อง
เออ นะครับ20ดาวครับ
เดี๋ยวหมวยเป่าให้
หาคนแบบถูมาแบบมาถูให้หัวแห้งเงี้ย
ถูหลังเหรอคะ
ไม่ถูหัว
ถู
หมายถึงหัวศีรษะ
หัว หัวนี้ใช่ไหม
ใช่
ฮะ
เดี๋ยวคุณ
หัวเข่าหัวเข่า
อืม
ก็หัวเข่าแหละ
คุณอย่าไปก้มสุ่มสี่สุ่มห้านะระวังโดนเตะเอ้ยตี
นะครับ 20 ดาวครับปสิคุณ 115 ดาวครับ
มาแล้วงับอาตี๋พึ่งมา
เข้าปากเอานะ
หนอนเหรอ
งับ
เออก้มผิดผิดถูกถูกตีปากแตกนะ
พี่เต๋ เออ
ไม่ถึงตีเข่าอ่ะตีเข่า
ไม่เคย คือ คือไม่เคยคือไม่เคยเห็นมังกรหยินหยางเหรอนะ
ฮะ เคยเห็นหางมังกรไหมล่ะนั่นแหละ
อืมอะ
ฮะ
ไม่ใช่
ของเรามันงูหางกระดิ่งหรือเปล่า
โอ้โห
อืมแบบดิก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 เลยอ่ะ
กูเห่าหางกระดึงอ่ะ ดึก
ดิกดิกดิกเลยอ่ะ
คือเคยเอาไอ้
แล้วดูหิว
กูเคยกินไอติมของไอ้นี่ไหมเนสเล่ไหม
เออเคยเคย
ที่เป็นสีขาวก่อนอ่ะ
และข้างในเป็นสีแดง
รอบ
ไอติมไอติมี
อะต
ไม่ใช
ขอจุมีแค่นั้นเหรอ
่ไม่ใช่ ไม่ใช
โอ้โห
่ ไม่ใช่คร
โอ้โห
ั บ ของผมอ่ะคุณเคยเห็นบั้งไฟป่ะบั้งไฟอ่ะ
ใช่ครับผมเป็น
ฮะ
บั้งไฟอ่ะ
ชนวนอ่ะชนวนจุดบั้งไฟ
ชนวน
ไม่ใช่
ผมเป็นชนวน
<laughs> บั้งไฟบั้งไฟพญานาคอ่ะของผมเลยอ่ะ
ผมเป็นชนวนนะครับผม
เอาง่ายๆไข่น่ารักจบไม่ต้องพูดเยอะ
ไหนดูซิ
ทำไมว่าไข่เป็นลูกคิตตี้เลยไงวะไอ้จุกฮะไอ้พูดดี
<laughs>
ไอ้ตอบพี่ดีน้อง
ทำไมคะไข่เป็นยังไงคะ
เหนือมึงว่ะ
ไม่ถ้าคุณอยากเช็คอ่ะคุณต้องเข้ามาแบบ เป็นคนสำคัญจริงๆนะไม่ใช่แบบว่ามาแบบอยู่ดีสุ่มสี่สุ่มห้ามาเช็คมั่วๆอะ
เออ ไม่เขาอยากเป็นคนสำคัญมึงหรือเปล่า
เออ
ก่อนที่มึงจะไปบอกให้
ไหนเช็คของ
คุณ
เขาอะ
เช็คของหน่อย
คุณต้องมี คุณต้องเป็นคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบูกับผมนะจริงๆอ่ะ
เออไปไซส์ก็ใส่สบู่อะ
ได้ค่ะหมูกระทงหมูกระทะกินได้
ใช่ใส่เสื้อคู่
ตลาดจะที
แต่สีฟันอันเดียวกันไหม
อืมเหม็นนะ
ไม่ครับต้องแปลงจากจุกก่อนแล้วค่อยแปลงให้คุณครับผม
<laughs> ใช่ครับผม
ใช่แต่
ไม่ได้
แปลงก็จะเน่าเน่าหน่อยอะ
ไม่ได้ ไม่ได้ก็เขาเรื่องลือว่าจุกไม่ค่อยอาบน้ำอ่ะ
อื
โอ้ยเป็นเรื่องปลอมครับมีแต่ไอ้แจ็คครับไอ้แจ็คมันชอบบอกเดียว
ม คุณเคย ไม่ไม่ไม่ มันคุณเคยทำวิจัยไหมครับว่ามันมีนะคนที่ไม่อาบน้ำมา5 ปีคุณจุกเขากำลังทำวิจัยตรงนั้นอยู่ครับเป็นจบเพื่อจบด็อกเตอร์เขาต
ใช่ ใช่ครับผม ไม่ทำเพื่อ้
ไหนขอ
องไม่อาบน้ำทั้งสิ้น10
ทำเพื่อ
ปี
ใช่
คุณรู้หรือเปล่าว่าการที่เราไม่อาบน้ำ10 ปีเนี่ย
ใช่ครับผม
มันจะค่อยๆคือปกติคนเราอ่ะจะมีแบคทีเรียที่คอยกำจัดสิ่งสกปรกอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
ตามผิวหนังและร่างกายของเราการที่เราไปอาบน้ำเนี่ยเราจะทำมันจะเป็นการลบล้างแบคทีเรียตัวนี้ไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำให้ร่างกายของเราผิวของเราบอบบางอันนี้เรื่องจริง
ใช่ครับน้อง
เท้าเรามันเป็นโรคที่แพ้ง่ายเกิดผื่นคันอะไร
แล้วสักพักหนึ่ง
ใช่ครับ
บ่อยๆไม่
ขี้กากก็ขึ้นใช่ไหมคะ
ไม่ขึ้นครับไม่มีขึ้นครับ
ครับเอ้า คุณมันเป็นอย่างนี้จริงๆมันมีความมันเอาโหมันมีเยอะ
ยังไงครับ
ไปเอาการวิจัยนี้มาจากไหนอะตี
แยะครับ เอ้า
พวกผมจบมาจาก
เอ้า
ด็อกเตอร์อิสราเอล
คุณไป search เลย
ดร
ที่
คุณไป search เลย
อิสราเอล
อ่าไม่
เสื้อสวย
บุรุษที่ไม่อาบน้ำมา5 ปีเขามีวิธีมาบอกเราอย่างไงบ้างคุณไป search คุณไม่เชื่อผมคุณไป
ใช่
search
ใช่
ไอ้จุกกำลังทำวิจัยนั้น10 ปี
ใช่ครับใช่ครับน้อง
แต่จากนี้จุกจะไม่อาบ
ใช่ครับน้อง
จะใช้คำว่าไม่อาบเนี่ยคือคน
อืม
เอาง่ายๆ
เรา จะไม่อาบเลยมันเป็นไปไม่ได้ครับมันจะ
ใช่เอาง่าย
3 วันค่อยอาบที
ใช่เอาง่ายๆคือผมแบบว่า
อ๋อ3 วันอาบทีใช่ไหม
คือแบบว่าผมต้องเจอคนที่ใช่จริงๆอะผมถึงจะอาบอะผมจะอาบพร้อมเขา
ใช่ ไม่
ป่ะเดี๋ยวหมวยเป็น
แล้วเขาจะได้แบบ
ใช่
คนที่ใช่ให้
ใช่แล้วเขาจะภูมิใจว่าเอ้ยไอจุกมันอาบน้ำครั้งแรกกับคุณอย่างเงี้ย
เออ แบบลบเลิกวิจัยเลยอะเพื่อแบบน้ำกับคุณอะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
แต่มันก็จะมีกลิ่นหน่อยๆอะ
ป่ะ
ใช่ครับ
ป่ะเดี๋ยวหมวยพาไปอาบน้ำนะ
อืม
โอ้โหจุก
ห้องน้ำอยู่ตรงนู้นถือสบู่ดีๆนะ
อือหือ อย่าลืมเอาสบู่ไปถู
ถือสบู่ดีๆนะ
สบู่ตกไหมเนี่ย
ผิว
อย่าทำสบู่หล่นนะเดี๋ยวหมวยก้มเก็บนะ
สบู่ตก เอาแล้ว
เอาละสู้มือไหวปะล่ะสู้มือใหม่ปะล่ะ
ลาแล้ว ลาแล้วหูรูด
อืม มาพี่บอกแล้วว่าสุดจริงคนนี้
สุดตรงไหนครับ ก็ไม่เท่าไหร่ครับ
สุดสุดทุกตรงพี่นอนเฉยๆเดี๋ยวหนูทำให้ค่ะ
สุดที่ตรง
โอ้โห ขอฟิวผัวไม่ได้ไหมคนอื่นขอฟิวแฟนผมฟิวผัวได้ไหม
ก็ได้ไงก็บอกว่าเดี๋ยวให้เป็นผัวคนที่หนึ่งไง
โอ้โห อยากเป็นคนคนเดียวและคนสุดท้ายได้ไหมครับ
คนเดียวแล้วคนสุดท้าย
ใช่ครับ
เหมือนว่าไม่ใช่อ่ะ
อืม
เหมือนว่าไม่ใช่อ่ะ
ไม่อยากเป็นคนต่อหลังอะถ้าอยากเป็นคนต่อหลังก็แค่อยู่ตรง
แค่ครับอย่าเป็นคนต่อหน้าครับผม
บนเตียงแค่นั้นนะ ใช่ครับ
เจ็บปากสลับไม่ถนัด
ก็คนแรกไงก็ให้เป็นคนแรกไง
คนแรกนี่คืออะไรครับ
คนแรกของทุกวัน
โอ้ยแล้วก็คนสองคนสามก็ตอนเที่ยงตอนบ่ายเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เช้ากับวันเย็นนะบอกไปดิบอกไปดิ
มีห้องแล้วจะทำให้ห้องไม่มีประโยชน์ไม่ได้นะ
โอ้โห
เฮ้ยจุก
ไปไหมครับ
เอ้าเอ้าคุณ อาเหมยครับ
จ๋า
หรือมีห้องแล้วเหรอ
หมวยจะเอาสิ้นเดือนเนี้ยตีมันต้องประมูลอีกไหมหรือว่าไม่ต้องแล้ว
อ๋อแสดงว่ายังไม่มีจุด ไม่ต้องประมูลครับ300,000กับ500,000
500,000 500,000ได้ไหมคะ
ได้ครับแต่เลี้ยงหมาสักตัวนะขอละเลี้ยงหมอสักเลี้ยงหมาสักตัวหนึ่ง
ได้ครับผม
ไม่
ได้ครับผม
เลี้ยงหมาค่ะเลี้ยงคนรู้
เอาหมาพันธุ์ไฮยีน่าไปเลี้ยงหน่อยครับ
เลี้ยงคนรู้ใจคนหนึ่ง
ผมไม่ถนัดเลี้ยงหมาเนี่ย
ครับผมเลี้ยงอะไรครับผม
ไม่ถนัดเลี้ยงหมาเลยแต่ว่าอะไรที่เกี่ยวกับหมา
นี่คุณรู้หรือเปล่าว่า
ผมทำได้ทุกอย่าง
คุณรู้ป่ะถ้าเขาอยู่เนี่ยเขาปิดบังฐานะตัวเองนะ ตอนที่เขาไปอยู่
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะ
ที่อินเดียนะ
ใช่ครับน้อง
คือวันนะเขาอะอะไรที่ผมต้องให้เขาพูดตอนที่อยู่อินเดียมีบ้านกี่หลังพูดไป
สามหลังครับ
หลังอยู่ที่นิวเดลีหลังหนึ่งถูกต้องไหม
ใช่ครับ
หลังนั้นติดกับอะไรบอกไป
ทะเลสาบอันดามุน
อันดามัน แล้วไงต่อคะ หูมุกไม่หาพาเครียดอีก
ว่าสร้าง
ไม่
แล้ว
นิวเดลีสตรีเลยอยู่แค่อยู่ใกล้ทะเลสาบอันดามันนะไอ้จุกฮะ
ฮัลโหล
เรือนอะไรนะเรือนอะไรนะ
นี่มึงโง่หรือมึงโง่เนี่ย
ผู้หญิงคนไหนวะ
เรือนอะไรนะ
ไม่ได้ปล้นเออกูยังไม่เห็นผู้หญิงเลย
อาติได้ยินไหมปะ
อะไรได้ยิน
เออ เออ
นี่ครับมึงคุยโทรศัพท์อยู่
กูอยู่กับพี่ตีเนี่ยกูจะไปปล้นตอนไหนอะ เอาละมาหลอกอีกแล้ว
อะไร <laughs> ใครพลาดลอยอ่ะ
แม่งมาหลอกอีกแล้วเออแม่งโทรมาเช็คผมว่าผมได้ปล้นผู้หญิงเปล่าโอ้โหดูเลย
<laughs> เดี๋ยวลูกปกป้องว่ะปกป้องอีกแล้ว
กูปล้น
อะไรยำหมานี่ปกป้องอีกแล้ว
เออมันพูดเลย
อะแล้วไงต่อ
อ่ะแล้วคุณเหมยเป็นแฟนคุณหาใช่เหรอครับ
อ๋ออันนี้อาหมวยค่ะหมวยเล็กค่ะไม่ใช่อาเหมยค่ะ
เอาเหรอ เอาเหรอเอาหมวยเล็กนี่แฟนไงครับ
อาเหมยลี่นะไม่ใช่ปะไม่ใช่ลือใช่ปะตอนแรกอัวเข้าใจว่าเป็นลือนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมีสองหมวยอะมีอาหมวยกับหมวยเล็ก
ใช่เหรอครับแล้วคุณเล็กไหมครับ
ไม่เล็กนะคะ
แอ มแอม
โอ้โหยโอ้โหย ไม่เล็กขอเช็คได้ปะ
ได้ค่ะ
โอ้โหพี่ตีเช็คไหม
จะจับเองหรือจะให้เอามือมาจับให้
เอ้ยจบเคลียร์เองเด้อพี่ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่วะ
<laughs>
อ้าวโหไม่สู้มือเลยว่ะ
เอ อไม่ใจเลยมึงไงจุกไอ้โง่
เออไม่ผ่านนะเนี่ยแบบเนี้ย
อ้าวพี่เอาไหมล่ะครับ พี่เอาไหมล่ะครับ
ไม่เอา
อืมเออแล้วผมเอา
เราต้องมาได้ยินอะไรวะเนี่ยพี่
เอาอะไรคะ
ไอ้จุกมึงจิ้มอะไรเขาอะ
เออ อาต
ไปดูเนื้อีไม่ดูเนื้อเสื้อพี่
เอาอาจุเอามือจิ้มอ่ะ
ผมดูเนื้อเสื้อเฉยว่าเนื้อเสื้อมันดีกันแบบไหนเออว่านิ่มหรือเปล่าขอดูหน่อยนิดนึง
ไปถึงเสื้อแล้ว
ก็
เนื้อคอตตอนค่ะ
เออก็เสื้ออืม
เนื้อคอตตอนค่ะ
เนื้อคอตตอนคืออะไรครับ
100%
โอ้โห คุณเคยแบบเห็นอภินิหารยกคนด้วยลิ้นไหมครับ
โอ้โหหลายกาจ
คุณเคยโดนไหม
อาหมวยผัวโทรมา
อภินิหารยกช้างอ่ะ
ผัวโท ไอ้สวอนนี่เมียหรือเหรอ
อะไรวะ
ไม่ใช่
ไม่ใช
ไม่ใช่ไม่ใช่
่
ตกใจ
แต่อนาคตไม่แน่ครับผม
เหมือนสาวว่าเป็นเพื่อนกันใช่ปะ
ใช่เหรอครับ
อนาคตอาจจะไม่แน่
ที่จริง ไอ้จุกเขาไม่ได้ชื่อหมวยธรรมดานะ
ใช่ครับ
ไอ้คุณหมวยรู้ป่าวว่าตอนที่คุณจุกไปอยู่ญี่ปุ่นเขามีชื่อเหมือนกันนะ
หมวยอะไรครับ
ชื่ออะไรคะ
เพราะว่าตอนนั้นเขาเคยอพยพจากจีนมาญี่ปุ่นแล้วเขามีชื่อจีนผสมญี่ปุ่นด้วย
ไปเรื่อยเลยนะ
อันนี้จริงจริงๆเขาเดินทางเขาเป็นนักเดินทางครับ ไอ้ตอนนั้นคุณจุกคุณชื่อหมวยอะไรนะหมวยลำเค็ญปะใช่ผม
ฮะ
อะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่หมวยลำเค็ญครับ
ไม่ชื่อหมวยลำเค็ญผมจำได้ที่คุณเล่าให้ผมฟังอ่ะ
อะไรวะ
ใช่ครับไม่ใช่ครับเอาแต่ตัว
แม่งปวดออโต้เลยอะ
คือหมวยลำเค็ญน่ะก็คือแบบว่าเออคนจีนอ่ะคนจีนแต่ก่อนอ่ะมันลำเค็ญใช่มันลำบากเขาก็เลยเพื่อนผมว่าหมวยลำเค็ญใช่
ใช่ตอนที่คุณไป ใช่ คุณมีเชื้อสายใช่ อยู่ใกล้ๆลำธาร ใช่ อันนี้เขาคุณจุกก็ชื่อหมวย
ใช่ผมอยู่ลำธารแล้วผมก็แล้วผมทีเนี้ยผม
ตอนเด็กอ่ะ
เหมือน
ทีเนี้ยผมมาอยู่เมืองไทยผมก็เลยเป็นหมอว่าไอ้นี่หมวยลำซิ่งผมไปฟังมา
แต่ผมแม่งพอได้ยินปุ๊บแม่งปวดออโต้เลยอะ
ใช่
หมวยลำซิ่ง
หวยเริ่มซิ
แล้วไงต่อคะ
ไปได้ไงต่อวะ
ใช่ครับ
คุณรู้ป่ะครับว่า
หมวยลำซิ่งแล้วไงต่อ
ตอนที่คุณจุกไปดูงานที่ดูไบเนี่ยเจ้าชายแห่งสหรัฐ
ครับผม ใช่ครับ
สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นี่ต้องมาต้อนรอต้อนรับนะ ต้องบอกก่อน
ใช่ครับธรรมดา
รับแบบไหนคะ ปูพรมแดง
คือต้องภูไม่ใช่ครับผมเป็นด้วยทองครับ
ไม่ครับเขามา ไม่ครับเขามาติ๊กไอ้นี่ติ๊กโควิดผมครับ
อะไรนะ
เขามาติ๊กโควิดผมเขามาต้อนรับติ๊กโควิดผม
ไม่เพราะเขาเป็นเพื่อนกันไงเขาเลยต้องมาติ๊กโควิดให้ว่าเป็นหรือเปล่าก่อนที่จะกอดก่อนที่จะต้อนรับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับถูกครับ ใช่ใช่ครับ
เออไปกันได้นะ
และทีเนี้ยคุณเคยดูแบบไอเขาเรียกว่าอะไรวะพี่ซอฟเบย์อะ ไอที่มัน
ถูกครับอยู่ที่ดูไบเหมือนกัน
ฉีกเนื้อไอที่มันฉีกเนื้อ
ใช่ใช่ใช่
เซนเซียนะครับ
คือรู้ป่าวว่าคุณจุกเป็นคนเปิดอาหารให้เซาเบนะที่ดูไบอ่ะ
ใช่คือซอฟเบย์อ่ะมาหาผมนะ
ครับผม เล่าไปเล่าไป
แล้วก็บอกกับผมว่า
อ่าอิสบาฮัมคาราบุกะ
ใช่ครับ
คำเดียวเท่านั้นแหละ
เท่านั้นแหละผมอึ้งเลยครับ
แปลว่าอะไรเดี๋ยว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 
ผมอึ้งเลยผมอึ้งเลยไปพูดผมว่าอะไรรู้ไหม
อ๋อ อ่า
ผมอึ้งเลยแบบว่าโอ้โหเฮียเพื่อนคนนี้แม่งไม่ได้หายากๆว่ะ
ซาบซึ้งน้ำตาไหล
ใช่
มันแปลว่าอะไรอ่ะ
มาบอกว่า มึงใส่หน้ากากแมสด้วยไอสัตว์ก่อนเข้าร้านผมอึ้งเลยครับผมอึ้งเลยครับจริง
เออ ใช่
ๆ
ไม่
แล้วไง
ผมงงเลย
คิดว่าคนเป็นเพื่อน
พออึ้ง
เออ
จะทำกันขนาดนี้อ่ะ
แล้วทำไงต่อคะ
เออคือแบบว่าไม่ใช่คือแบบไอ้เชี่ยเพื่อนมันเป็นห่วงเราอย่างนี้เลยเหรอวะเออ
เออ คุณจุกนะตอนนั้นตอนพอใส่หน้ากากปุ๊บคุณจุกก็เซ็นสัญญาเลยซื้อตึกทั้งตึก
แล้วแล้ว
ใช่
ให้เซาเบย์
ใช่
พอพอพอเขาพูดแบบนั้นแล้วจุกพูดยังไงต่อคะ
ผมเซ็นสัญญาเลย ผมก็บอกว่าโอเค very good เนี่ยผมบอกอย่างนี้
อ่าใช่เบลิฟูดด้วย
ใช่
เพราะว่าอาหารมันมีเยอะมากมาย
ใช่ครับผม
ใช่เพราะคุณจุกเขาเป็นสำเนียง
และหลังจากนั้นผมก็เซ็น
มาตินไง ลาตินเม็กซิกัน
ใช่ และใช่ครับหลังจากนั้นผมเซ็นสัญญาเลยสองตึก
หมายถึงตึกอันนี้ครับ
ไม่หมายถึงซื้อเหรอ
ตึกลาฟ้าหมายถึงซื้อเหรอ
เปล่าครับผมไปเหมาก่อสร้างสร้างตึกให้เขา
แต่ถึงเขาไปรับเหมาก่อสร้าง
ไม่ไหวแล้วค่ะวะ หัวจะปวดวะ
แต่เขาก็รวยเพราะว่าไปสร้างตึกที่ดูไบ
ใช่ครับก็คือแบบว่าผู้รับเหมาใช่ครับ ใช่ครับ
รวยมากครับอย่างที่บอกผมบอก
เราได้ไปประเทศไหนอีกบ้างคะ
และหลังจากที่สร้างเสร็จก็ไปที่ฟรานซ์ครับ
ไปครับไปไปเลย โอ้โหย
คุณจุก
แล้วไงแล้วไปฟ้าแล้วไงอีกคะไปที่ไหนอีก
ผมไปบิ๊กฟรานนะครับ
ครับผมหมายถึงฝรั่งเศส
ฟ้าแล้วโล่งนะ
ไม่ใช่
ฟ้าอะไร
ฟ้าแล้วโล่ง
เล่นดีๆนะเล่นดีๆนะ
ฟรานอะไรวะพี่ตี
ฟรานทนไงโง่
ฮะ
ฟรานทนไง
อ๋อ ผมก็ไปบิ๊กฟรานมาครับ
ครับผม
เลข
ฟ้าอะไรคะฟ้าอะไรคะ
มาถึงฟ้าฝรั่งเศส
ฟางทน
135
อืมครับนั่ง
เอาก็ได้นะ
หวนกลับด้วย
BTS ไปครับ จะบวชกลับทำไมครับมันไม่ได้แปล
ไปเอาอีกคันก่อน
ได้
มันไม่แปลอะไรเลยครับ นี่แหละครับความรวยอยากให้คุณรู้ไว้
ผลกลับแล้ว ผลกลับแล้วก็จะ
คือเอาตรงๆอ่ะ
ว่า
พูดว่าไง
ก็เอาตรงๆอ่ะ
หัวจะปวดวะ
ก็เอาตรงๆอ่ะผมอ่ะมาเมืองแฟมิลี่เพราะว่าผมมาหาแฟนอย่างเงี้ย
และอยากจะปกปิดด้วยฐานะ
เอ้ยมาหาคนเคียงคู่ว่าเออแล้วผมว่าจะมีครอบครัวแล้วไปอยู่ที่ฟานได เพื่อไปหาเพื่อไปหาสมอลลิง
โอ้ ประเทศนั้นครับผมบอกเขาว่าประเทศนั้นบรรยากาศดีมากเลยนะ
ใช่ครับแล้วผมจะไปหาสมอลลิง
ใช่ไหมก็อยู่แนวตอนหลังอะแนวกองหลังก่อนจะถึงโกอะก่อนถึงประตูอะ
ใช่ใช่ใช่มาติด มาติดกับทะเลไอ้นี่มานี่ ผมจะไปหา
อ๋อแ
ติดทะเลมานี่
ประเทศ
ถบ
ใช่ครับ
นั้นมีสโนว์ไหมคะ
ซาดิโอซาโยมาเน่
อ่าก็มีอยู่ครับมี
เอ้ยแต่เขาบอกว่ามีมันมีอยู่ติดกับอียิปต์ไอ้มูฮัมเหม็ดซาลาห์ด้วยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม
แล้วแบบนี้เป็นแฟนคุณจุกได้ไหมแบบเนี้ย
แล้วก็ อ๋อก็ได้อยู่ครับ ถ้าแบบว่าปล่อยให้ผมนอนอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยแล้วก็ทำเองเงี้ยผมชอบเลยอะ
อ๋อ อ๋อ
คือผมจะเป็นในนี่เลยอะคือผมจะเป็นแบบไอ้แนวนี่เลยอะแบบอัมพาตเลยอะอัมพาตเลยเขาต้องเลี้ยงดูเลี้ยงดูเลยอะ
ขี้เกียจ
แบบไม่ต้องทำเลยเลยอะเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้เลยอะอย่างเงี้ยแหละ
เหรอ
จุกเอาตรงๆนะพี่การเนี่ยมึงอะ
<laughs>
เอามาพูดเอามาพาดก็ได้
ใช่ครับ ผมจะสร้างบ้านบ้านสร้างบ้านแนวไอ้นี่ซานเตโกมานี่
อะไรกันต่อครับคุณจุก
ใช่ครับ
ไม่เดี๋ยวผมขออนุญาต
พูดไปค่ะพูดไปค่ะ present ตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ
ไม่คุณหมวยครับเดี๋ยวคือที่เขาลดตัวมาคุยกับประชาชนอย่างประสบนิกรอย่างเราเนี่ยคือว่าถือว่าเป็นบุญมากแล้วนะ เพราะปกติเจ้าชายจะมีข้อห้ามคือห้าม
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เย
คุยกับบุค้คลธรรมดาสามัญนะครับ แต่คุณจุกนี่ถือว่า
นี่คือเป็นเกียรติสำหรับหมวยมากเลยใช่ไหม
คุณใช่ครับแต่คุณจุกเขาไม่ถือตน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับเขาเป็นคนที่แบบ
961700นะคะ
คุณเข้าตาผมมากเลยนะ
ไม่ครับไม่อย่างที่บอกว่าในนี้เขาไม่ค่อยทำงานเขามาเดินเล่นคุยไปแหละครับแต่ถ้าชีวิตข้างนอกเขาเนี่ยผมบอกเลยว่า
โอ้โห
อ่ะถ้าตอนเนี้ยให้คุณจุกเปิดหน้าต่าง บ้านเขาออกไปอ่ะเขาไม่ได้เห็นแบบตึกล้าฟ้าอย่างเรานะเขาไม่เห็นแบบบ้านช่องอื่นนะเขาเห็นดาวเนปจูนครับ เพราะบ้านเขาอยู่ที่ดาวพฤหัส
อุ้ย
อยู่ตรงวงแหวนเลย
อุ้ย อะไรไงต่อค่ะ
คุณกระโถนกระถินห้าม
ได้ยินหมวยปะ
นั่นแหละครับประมาณนี้
ได้ยินไหม
ได้ยินครับ
อ๋อนึกว่าคอดับ
แต่ทางเจ้าชายเราตอนนี้ไปเปิดหน้าต่างสูดอากาศอยู่ครับผม
หูดับไปละ
ใช่ครับ
ใช่
สูดอากาศด้านล่างหรือด้านบนคะ
เปิดหน้าต่างทางซ้ายเจอทะเลฟานได
เออ
หน้าต่างทางขวาเจอภูเขาฟูจิ
หน้าต่างทางขวา ด้านหน้า
เจอแต่คุณ
ด้านหลัง ก็คงเจอจุกอยู่ข้างหลัง
ใช่ครับ
เพราะจุกชอบเล่น
ข้างหลัง
ไม่พูดดีกว่า ใช่
ใช่ครับประตูหลังเป็นเรื่องของจุก
ไม่ใช่ครับ
ไอ้สองมึงก็ขำเกินไป
คุณเจ้าชายครับ
อ้าวจุกไม่เล่นหรอ
Hello Hello Fandai yeah you Fandai
Yeah butterfly
yeah okay I want to talk with the จุก
butterfly มารายงานตัว butterfly
โอเคโอเค คุณจุกครับเดี๋ยวคือพอดีฟันไดกองหลังลิเวอร์พูลต้องการคุยกับคุณครับคุณจุกคุณต้องไปแล้วนะ
ใช่ครับ
คุณจะอยู่นี่นานไม่ได้แล้วครับผม
โอเค very good
โอเคคุณบอกลาคุณหมวยกันครับคุณบอกลาคุณหมวยกันครับ โอเคฟันไดโอเค
บอง
we see you again yeah
บองชูกัวมาตาเลวู
บอกรักหรือยังคะ
บองชูกัวมาตาเลวู
บอกรักหรือยังคะ
บองชู
ชแตมชแตมบอกไปชแตมชแตม
คำว่ารักเขาให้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 แต่คนสำคัญครับ
บองชู
เขาไม่ได้บอกมาแบบทั่วๆอย่างนี้
I love you 我爱你กันมากันมากันมากันเชแตมแต่จะให้พูดยังไงกันมาจะหัวใจที่มี
ไปครับ โอเค โอเค
รถเราไปไหน
อาติหรือไปเปลี่ยนเสื้อเหอะ
สภาพว่าไม่จน ไอ้ดุกนี่รถใครอ่ะ
ไม่รู้แม่งล็อกแล้ว
อ้าวเออล็อกแล้วไป
จบเลย
เบิก
เศรษฐีดูบุย
เฮ้ยเฮ้ยโจโจโจ Hey yo what's up man ตะกี้ วันสิริยุทธครับ สิริยุทธครับผม50 ดาวครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุว่าเป็นจริงครับร่ำรวยกันนะครับขอบคุณมากครับรู้แล้วครับผม เออแม่งไม่อยู่อ่ะเออไม่เป็นไร ดักกี้ไม่อยู่ คืนนี้แก๊งอะไรวะ
ไอ้นี่มันมี RP
ขอถามอีกทีว่าแก๊งนี้แก๊งอะไร
อินเวด
อินเวดครับ
ไอ้
เวครับ
ชุบ
ค่ะพี่
เห็น
สวัสดีครับอาตี๋สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่หัวกิ้งกา
วิ่งแซบ ไอ้จุก
ไปไหนกันนะ
สวัสดีลูกลูกนี้
สวัสดีพ่อ
เด็กหลอดแก้วหรือเปล่าครับเออ
พ่อเหรอขอตังค์มาดิ
ใช่
ไม่ด่ากูหรือเปล่าเนี่ย
ไหนอะดูหน้าหน่อยเหมือนน้องไหม
ไม่เหมือนหรอกแต่ติ๊งต้องพอกัน
โอ้โห โอ้โห
ผมรอมัน
ยอมเหรอยอมเหรอ พี่หน้าขาวอ่ะ
โอ้โหมันด่ามึงหน้าขาวอ่ะมันไม่เกรงใจบัตรออนมึงเลยอ่ะ
เออจริงพี่แม่งไม่กลัวแบบหน้าขาวแล้วโดน
หน้าไม่ขาวนะฮะไอ้บิ๊กแซ่บหน้ามึงก็ขาวไม่เหรอวะ
น้องขาวแค่แก้มมา
เออเดี๋ยวอีกหน่อยเมื่อขาวทั้งหน้าไหมจุกแล้วพ่อลูกกันไง
เอาไม่ใช่ เอาพี่หัวกิ้งก่าทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรก็ได้โตแล้วว่าจะดูแก๊งอินเวดเฉยๆเห็นได้ข่าวว่า comeback เฮ้ยรู้พวกนี้จะเอาบ้านมากูถามจริงอะ
ผมว่า
ยังไม่มีตังค์เลยครับ
น่าจะไม่เอาแล้วล่ะ
ไม่เอามันเสียหายหลายแสนนะถ้าไม่เอาอ่ะ
ใช่ครับเดี๋ยว
เพิ่งจะดึงไฟได้ไฟหมดอีกแล้วนะตาตี
ดึงไฟได้คืออะไรวะ
ไฟให้นี่ไงพี่เห็นไหมเนี่ยแต่ตอนนี้ไม่มีอ่ะตอนนี้กลับมาแล้ว
ใช่แล้วก็กำลังจะหายไปอีกแล้ว
ไม่มีกระจิตกระใจเล่นนะ
เฮ้ยอย่าไปคิดมากนะอย่าไปเศร้านะโอเค ชีวิตคนเราเนาะ ไอจุก มีคนบอกว่าบอกจุกระวังเมียโอซีมายืนรอหน้าร้านเกมด้วยเห็นหม้อสาวจัง พี่ว่าจบแล้ววะพี่ว่าเมียเองมาดูอะ จบแล้วใจเดี๋ยวโทษ พี่ใครจะไปคิดว่าเมียมึงจะมาดูวะ เองไม่บอกว่าเป็นการแสดงไงเด็กโง่ เฮ้ย ไม่ได้เปิดร้านเกมมาจุกเข้าร้านเกม เล่นร้านเกม ใช่พูดยังไงก็ไม่เท่าหัวใจที่มีที่อาเมื่อเดียวอะไรให้เยา ไอ้โจวิ่งไปดูเมียมึงเหรอ ไอ้จุก อ้าว ไอ้แจ๊ค ไอ้จุกอะเอ๋จุกวะ
เรื่องนี้สำคัญยังไง
ไหนคุณจิตดีลองเล่าให้เราฟังสิ
ประเด็นมันอยู่นี่แหละครับท่านผู้ชมแต่ด้วยความเคารพเอาละเพื่อความเป็นธรรมของทั้งสองฝ่ายไหนที่มาเราเปิดภาพขึ้นมาหน่อย
เปิดเลย ตกลงมันเรื่องอะไรอะ
สวัสดีครับ
เรื่องนี้สำคัญยังไง
ไอ้จุกตายแล้วทุกคน ไอ้จุกตายแล้ว เฮ้ยถามไปสมก่อน บอลออกสามหน้า